ที่เราพากันทำอยู่นี้เอง แม้จะเท่าปีกริ้นคือนิดหนึ่ง หรือแม้จะเท่าสักไก่ปรบปีก นิดหนึ่ง เท่านั้นก็ยังเป็นเชื้อที่มีความดี มากเหลือหลาย อย่างที่ ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ที่บำเพ็ญสมาธินั้น ผู้มีสมาธิในจิตนั้น เทหังเทวกายัง มนุสสังเทหังเทวกายัง มนุษย์เทหัง ก็หมายความว่า เมื่อละจากกายเป็นมนุษย์เทวกายัง ก็ได้กายเทพ หรือเรียกว่ากายเทวดา นี่คือ ผลของสมาธิท่านว่ามนุษย์สังเทหังเทวกายัง